ก็ได้มาเข้ามาในวัดบ้านปาวายเนาะพี่น้องก็ได้มาเห็นบาวตาเนาะสบายดีบาวตาโดยเออสบายดีดีก็สบายดีคือกันโดยโดยเออมาแบบเป็นแบบนั่นเลยนะมาแบบสบายเลยเออโดยโดยมาครอบบาวตาเหมือนเนาะพี่น้องจ้าโดยโดยไปสองคนบ่ไหนี้โดย พ่อบาวตาเพิ่นมาบ้านเพิ่นนนาะมื้อนี้โดยสิเลมะเลบ่งวัดกันสักหน่อยส่นะโดยโดยโดยเนยเออเมนเมนอันนี้บ่ากำลังเส็นหงานโมเดหงาอยู่ในวัาบ่ยโอ้ยโดยโดยโดยเพิ่นเข้ามากันโดยอืม่เด้โดยนี่มาฮอเดิเนาะมาฮอดันบ้านป่าวาพี่น้องเลย อืมเดี๋ยวโอ้ฝนได้หาก็ได้แก่ท่อไอ้นี่มาเนาะอันนี้เออโอ้แปดท่อนแปดท่อนอืมฝนกำลังสิเห็ุห้องน้าพี่น้องไอเดี๋ยวสิไปเบิ่งบอลฝนคุดก่อนเนาะโดยโดยนี่ครักับมาบ้านโคกปลาวายเนาะอืมโดยโดยโอ้ฝนหากระคุดได้ซ้ำนี่พี่น้องคุด กำลังเริ่มกำลังเริ่มเฮ็ดนะเพื่อนกำลังคุดนี่คั้นเอาลงไปก็สิได้ประมาณสองทอนโดยนะพี่น้องอันนี้ก็คือโดยหากก็ได้ซ้ำนี่เนาะพ่อเมย์พี่น้องเพื่อนว่าเพื่อนหาก็เอาท่อเอาท่อลงมาหาก็ได้หาก็หาก็คุดคุดได้ประมาณเมตรครงเนาะคุดได้ประมาณเมตรครงพี่น้องเลย เนี่ยเนคุดแต่ว่าอันนี้ก็คือเดินวัดเดินวัดบ้านโคกปะวายเนาะพี่น้องแต่สมุนกับ่บได้เข้าไปใกล้ด้อสมุนกัสสีไทยแบบรอบๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสิแมนกุติเนาะกุติอีหลวงพี่เพิรนอยูเนาะเพิ่นพักเพิ่นเซาเนาะพี่น้องเดินเพิ่นกระกว้างสะอาดงามอยู่อันนั้นก็คือเป็นหอแจกเนาะสมุนก็บ่ได้ยางรอบๆเนาะ ที่ว่าเพิ่นเห็ดห้องน้าเพิ่นก็บ,บ่ได้เห็ดอยู่ในพี่เด้อเพิ่นเห็ดอยู่ข้างนอกพี่น้องเลยโ,ยโดยโดยเนาะนะเดี๋ยวสัปุนสิพาเลาะบางทางทั้งห้องน้าเนาะบอลเพิ่นสิเห็ดห้องน้าสิไปถามเพิ่นว่าย,ยังขาดเหลือ,อยังแน่เนาะพี่น้องโดยโอเคเนาะเดี๋ยวเขาสิไปถามบึงเพิ่นว่าสื่อังไร เอาซื no, 6, ้อบุญค่อยน่ะสาบุญบ้านนาไอ้สาบ่สาบุญบ้านเฮาเด้อซื้อซองค่อยฝากซองให้เด้อบ่ตาจ้าหากําลังเฮ็ดใหม่โดยบ้านนาผู้นั้นเนาะเออ่อยสาบุญบ้านเฮาเด้อิกย่างไปนําบ่ตาเพิ่นเนาะนสิพาได้ินอ่าเพิ่นเว้าอยู่นะเนาะว่ามีอยู่ซื้อซองเปิดใหม่บ่โดยบุญบ้านเฮาโดย โดยไม่ไ <analyze> ด้ก <wie> ็หาม่เห็นตัวจริงบ้าตาเนาะก็ได้เคยเห็นแต่ในซ่องคนนู้นเลาะเลาคนในซ่องอีกเลยโดยโดยไม่เคยเข้ามาจักเถื่อได้วัดบ้านโคควายนี่พี่น้องเลยโดยเมนเฟินวายไปเบิ้งให้ในเด้อเนะไปเลาะเลาะเบิ้งนี้เฟินวาย อันนี้เป็นกุฏิพ่นวาอันนี้ออโอ้โอันนี้ก็ฮอเจเ้พี่น้องเลยก็บ,บเคยได้เข่ามาจา้าเถื่ออยู่ในวัดเนนี่ก็ได้เนาะเข่ามาข้างแรกเลยบเคยมาจา้าเถือ่เอเออบได้มา ว่ว่เดินก็สะอาดเนาะเคยมาจากเทืออืมโ,โอ้ยอันนี้ก็สะอาดซ้ำนี่แล้วเจ้าเนะ่ะเป็นเพื่องปั๊บอะวโอ้อสบายดียสันโดยยสบาี <laughs> ไปด้วยมาตาเออเดี๋ยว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 ตาจะซื้อโทรของน้ำมาอืมบอกเพิ่นหน่อยนะ่อแบบบัยยุ่อันแต่รันพีนเจ้าไปดูมาตามันแบบว่ามีอันผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่ดูผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นใช่ผักไม้ไ่เพิ่นบ่เพิ่นฝากมาให้เท่าใดฝากมาให้ล้านเนื้อโดย เงินเหลือว่าสิมหาใหญ่เฉพาะคนเดยโอ้ดูดูคนฝากมห้ล้านนึงดูโอ้ได้ได้อย่างแนี้ยีุยังมีอย่างเนี้มีมยังบุดยมีผู้มากนั่นอีกว่าหาก็ได้ผู้เดียวนี่บ่าะโอ้คอยเฮ็ดคอยสั่งไว้เนาะแต่ว่ามีผู้ใดผู้ใหญ่ใจบุญคนใดเนาะอยากมาสั่งซอยกันอีกอะติดต่อมาได้เนาะคือว่าเนาะโดยเมนคือที่แหลวัดบ้านโคกแนี้ยมันมีอย่างไรแบบ เตนเลยหากก็ได้เตันท er er> ่อมันถอนบ่ได้ท่อเลยก็ใช่ก็อันบอกอะก็พงเงินน้ำบ้านโดยโดยเพงเงินน้ำบ้านน้ำบ้าได้เนาะตอนนี้เิ่น้กับแบบท่อแล้บ่บริโภคแบบบริโภคแลวนะเลซินเลยก็แพน้ำบ้านเลพุ่มโม่ผู้พันผู้ชมเห็นอะอีกดาวอุจิจ้าหาพันผู้ลายกับสิบเ้าพันเนาะอะไนั้นทอแต่ว่าใครอยากสรอหรือว่าอยาก แม่ถามว่าพายักมีใหญ่ใจบุญพี่ต่อมาหาสาวบุญมาบ้านเฮาก็ได้เด้อมาทั้งซองนี่ก็ได้เนาะเฮาก็สิเป็นสะพานบุญไห้คือกันถามว่ายังขาดลายเนาะหาหลังกระยังหาก็ได้แต่ท่อเนาะเพราะว่าเงินมันก็ยลงมันจีบมันได้ของโดยโดยยังหลายแวเ่นวาเล็กอันนี้ก็สิเตรียมไว้ใส่ห้องน้าเหม่ะ ปูนนั่นเด้ะปูนก็ทุกทนอ๋เตรียมไว้ใส่ให้เนาะแต่มันแบบเสพบ้านเนาะมลเละหน่อยนัเลยได้น้อยมันเล่ได้หลายคามแบบมีหลายช่วยกันเนาะเรื่อนละโสต้งโสตี่คนงนมันเลยยังวันว้นนี้เจ้าอาวาสพนกะบ่อยูเยี้พ่อก็ได้นไปบุญวันทีเพ่นไปบุญ คุนไปบุญแต่ก้าเพิ่นกายุตีฮะมีหมูอีกบ่ไผเลี้ยงหมูนี่บ่าระวันเนี้ยพอเลี้ยงหมูของขายประตูโอ้ดอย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 ว้าวพี่หน้าหมูบุเฮตลายปีได้ไหมพี่น้องเอ้ยหมูเขาไม่ได้เดินวัดนี่พูดนะ

อย่าช่วยเนาะโอ้ไปแจวอาบัติอยู่นี่บ่โดยไปห้อยยางไปเบิ่งบ่อนั่นสิเฮ็ดห้องน้ำไปเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นอกเนาะบ่ได้เฮ็ดอยู่ในเนาะห้องน้ำนี่มันเรื่องห้องน้ำทำรับอันมีแขกคนมาเนาะแขกคนมาอ๋อเดี๋ยวเพิ่นก็สั่งเฮกสั่งทรายมาเนาะโดยพอะไรที่ดินอัน อิดนี่ยัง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 บอกยังว่าะว่าสามห้องเลยอันนี้มันมีไปสี่ร้อยห้าก็เริ่มสีเฮ็ดซื้อทอนทอมานี่ทอดนึ่งเธอได้ไอันนี้โอ้อันนี้เป็นผู้เพิ่นซื้อเห็นปะโอ้โดยโดยอันนี้จ้างจ้างจ้างคนขุดบอกห้อนี้โดมโดมบ้านโอ้ห้าก็ขุดได้จังเมื่อเลยนี่เริ่มยใกล้ใบอเริ่มต้นมื่อนี่แหละโอ้โดยโดยเนาะมาเห็ดอยู่บอลนี่กับเมาะเนาะมันอยู่มุมเนาะ เพิ่นบ้านเพิ <c <c ่นพากันเฮ็ดกันส่างสามัคีกันเองเนาะพี่น้องเพิ่นคุดะพุ่นแล้วสี่เม็ดพุแล้วเนาะจังสี่ลงได้เนาะพ่นเปดทอนบ่ทอนละเม็ดบ่จักเม็ดทอนสองเม็ดบ่ะโอ้ยเนาะท่ากะมาเพิ่นกําลังสิเริ่มเฮ็ดพี่น้องเลยนะหากําลังคุดถามว่าเพราะว่าเงินกะ สิยังบ่พอเนาะก็ยังสิยังหลายขั้นตอนอยู่เนาะแม่นอยังหลายยังวงกบบ่ยังมุงหละ่ซั่นซะสังสีบ่หะเออนาก็ได้แต่อุปกรณ์ตัวนี้เนาะแม่นปูนจ้าสบายดีโดยโดยปูนหั่นบ่ซั่นซะยังบ่พอแล้โดยปูนก็ได้ประมาณ5ซอสิเป็นแบริจาคัสินีหั่นโดยปุมใส่ตัวนี้เพื่อเานงานแม่น อันใบใบนี่เราประชันชาไปในเดือนสามหรือว่าเดือนสี่อันนี้จะกำหนดบุญเนาะบุญแต่ว่าเดือนสามือสี่เดี๋ยวเ็นชสร้างบุญอีกาว่าว่าเนาะาว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะถาว่าอยากมาสรอยการบริจาคเนาะมาเห็นห้องน้ำวัดบันโคกประวายเนาะพี่น้องกะติดต่อมาได้ทางซ่องิดต่องทับ้าน คราผู้ที่ผู้ใดจะมีใจชำระในพระพุทธศาสนาแล้วก็สิได้ไปพวพันคือเด็กกระตานาะเรามาบริจาเป็นพวกพันกับโต่เราเอ้ยบริจาคเขานำือว่าทอนี่ก็ได้แต่ทอไปพวพันก็เสร็จแล้วแม่พ่อว่าทอแต่ทอแม่นพ่ออ๋อแต่ทอแต่พ่อแล้วเนาะยังแต่พวกหลังคาพวกกันที่ว่าพวกปูนพวกยังเนาะแน่ยปูนนี่ยังก็ยังบ่พอ ยังบ่พอกหาก็ได้ซ้ำนี่เนาะโดยโดยถือว่ายังบ่ได้เลยเทคอกเทคานก็ยังบ่ได้เทนี่เพราะว่ามันยังโดยโดยหมดลายอยู่ดรอโดยถือว่ายังหลายเนาะแม่นๆก็สิได้รวมแล้วถ้าว่ามูลค่าถ้าว่าแบบเสร็จเรียบร้อยอีหยังคักนี่รวมแล้วประมูลประมาณเท่าใดโอ้อันนี้ก็ลองเบิ่งดูลองคิดเบิ่งบ่สร้างคิดแต่เพราะว่าอันนี้มีอยังมันผิดพลาดต่อไปบ่าข้าก็ลองสมมุติเบิ่งหั่นน่ะ ปูนกระซิบมดประมาณเป็นต้นพขแล้วมังใช่ไเป็นต้นบอกกระซิเฮ็ดประมาณจังแม่นน่อันห้องน้ำนี้โดยสามห้องห้องหนึ่งกับไรเมตปลายบอกรู้ว่าเท่าไหร่เสีเ่ยวรวมรวมประมาณสามห้องนี่รวมซีแมตได้ปะจังหวะ มันตามไมที่เอาตามันห้องน้ำมันมีหอเก่าเพ้่ไปนะแต่แบบต่อเติมกับการดตโดยกาสซีรวมแล้วนะครับแขกคนนั้นยังมีมาตดอยู่ตกอยู่ประมาณสามห้องเนาะโดยแต่เก่ายังโบหูามูลค่ามันสีมีเท่าไหรเนาะถ้าว่าปูนฉันได้ทำนั้นอาจจะเพาะ้านั่นก็บที่ได้ต่อเติมใส่กับก็ว่าแันนะโดยโดยโดย กันยังสิขาดลายอยู่เนาะเฮากะหาก็ได้ซัมนี่เนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซอยกันเนาะหาก็ได้อยู่ขั้นตอนหนึ่งเนาะโดยเกิดคือจ้างีนก็จ้างคนในบ้านนบอกบ่บไม่ได้สามัคคีกันเฮ็ดสามัคคีกันเฮ็ดเออก็ดีขึ้นกันเนาะเฮาไม่ได้ก็เริ่มต้นมอนี้แหละฉันจะนวยหนึ่งนวยสองมอนี่แหละอื่นก็จหนวยสหน่วาสามัคคีกันเนาะแต่ละมือนี่คืว่าจ้างแบบ คนในบ้านเนาะบ่่แมนนเาะบ่บ่บ่่บอเจ้าจ้างจ้างบ่อสามัคคีกันเฮ็ดเนาะเป็นเรียกของสามัคคีเป็นเรียกรวมเนาะเป็นเรียกรวมก็ดีไปแบบนึงเนาะดีทำบุญทำทานเนาะเฮากับ่ต้องจ้างส่วนแล้วแหละอยู่ในอันบ้านคุกประไว้เมืองทองพ้อมเฮานี่แหละมันูควัรจะศรัทธาเรื่องใจของพุทธศาสนาเ่ยลายไปชัดใช่ไหมดูดูโซเนลในกาแฟได้ก็ได้ทั่งน <c progressive entin> ี่แล้วไปชัดใช่ไหมดูดยังสิได้เพยต่อไปไปชัดทางนี้ใช่ผู้ใด มาโมบริจักแห่ทรายบ่อนี่นั่นกลับมาได้เนาะคือการคูรสอบสองสอบเนาะตามกันว่ายังตามเนาะกันว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งก่ออะไรหนึ่งทางการเลีวแต่เนาะเพราะว่านี่พวกกันยังเดสอดร้อนอยู่โดยกรเฮ็ดไปตามขั้นตอนก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกระลังสีเฮ็ดตัวนี้เนาะโดยเพราะว่าเพิ่นกระลังสีเฮ็ดห้องน้ำเนาะเลี่ยวขั้นตอนนี้จังคอยว่ากันไหมอีกเอบบกเลยบ่ โฟะโฟก็สิได้ปรดุมต่อไปจนมาหดมือนั่นบุญจากโจไรแต่เมื่อเรเห็ดห้องน้ำเนี่ยตัวนั้นบบเมืเห็ดนี่มันจะขาดขั้นตอนเนี่ยก็เห็ดพัร้านเดียวกันเลยเนาะพี่น้องนี่ย เป็นกระเสียทรวมกันเลยอันเพิ่นสิโบยังก็ว่าเพิ่นว่ายังโบกทานพระโบกทานพระพุทธรูปเนาะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ได้ก่อขึ้นแต่ก่ะยังบ่ทันได้โบกยังบ่มันยังบ่พอเนาะเพราะว่าอุปกรณ์มันก็ยังบ่เพียงพอเพราะว่าเงินเออเงินกะบ่พอโดยเฮากะ ถามว่ามีผู้ใดใจบุญใจศรัทธาเนาะอยากมาโดยนี่อยากมาบริจาคถวยเฮ็ดห้องน้าเนาะอยู่ในบ้านโคกวัดสีบัวบานนี่เราไปทานซะบัตรสีบัวบานโดยโดยโดยบัตนี่งมันซื่อวัดนี่งเป็นวัดสีบัวบานโอ้โดยโดยโดยบัดสีบัวบานว่าเอิญยากคือง่ายว่าง่ายคือยากเนาะวัดสีบัวบานผู้ใดได้พังเนี่ยก็คือว่าโอ้ยคือว่าม้วนนะบัตรบัตรอยากไปอยากคือบ่ยากคือง่ายเนาะ โดยโดยผลไปเห็ดเห็ดเห็ดไปเรืยเนาะเห็ดไปเรื่อยเนาะมีผู้ใดบริจาคมาก็เห็ดไปเรื่อยนม่งตามจุดประสงค์แล้วจุดประสงค์แล้วเปินมาตัวเปิดมาก่ะอดีตทานว่าโอ้ยอาญามจะได้สร้างกแล้วก็พุยู่นี่เหมาะสมเนาะเปินว่าโอ้ไปเบิ่งก่อนมาได้มือหนึ่งพักคฝันได้มือหนึ่งมือทีสอง่อนจะได้ไปคึกพัวพันนะเปินคือว่าได้ฉันเชก็บุญบารมีนี่ แต่ว่าช่องบึ้งนะครับบเหน็นหรอกแต่ว่ามันก็ได้สำเนียแล้วอาจารย์ชัด <laughs> บ้านนี้ค่อยว่าโอ้ยยากแบบก้อนน,นั่งไปนย่งหอกตนโพนก็สำเร็จอีกคือเก็อาจารย์ชัดได้สำเนัยนแล้วเห็นไหมที่ว่าสมควรแล้วแล้วมบาินี้นอกสกท่านเลยเป็นหายังต่อเติมไปหลายทุกคนแม่นเมน,น เดี๋ยวเฮากะสิไปเลาะเบ่งองนั้นเนาะไปเลาะเบิ่งนั้นบอนฐานทุธผู้เพิ่นเนาะพี่น้องโอเคเนาะอันนี้ห้องน้ำเพิ่นก่ยั่งบ่กเพียงพอหากก็ได้แต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ถาว่ามีภัยใจบุญใจศรัทธาเนาะอยากมาบริจาคเข็ดห้องน้ำเพิ่มเติมมาสรอยกันพลเล็กน้ำใจพลเล็กกันหน่อยเนาะกะติดต่อมาได้เลอพี่น้องกะติดต่อมาทางซองของสาวุญมาบ้านเฮ้าก็ได้หรือว่า ติดต่อมาหารสาวบวชข้ามก็ได้พี่น้องถ้าไปน้ากันเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะไปเลาะเบื้องันบนพุทธลูกเนาะบนชองค์พุทธลูกเพิ่นอนนี่เนาะที่ว่าย,ยังบ่ท่านแล้วเนาะเพิ่นอยากมาอย่างมาโบกวันนี้บ่อโอ้โนี่เดี๋ยวเพิ่นสิมาว่ายห้องน้ำกับบท่านแล้วหากําลังเริ่มเนาะนี่เพิ่นก็นอยาาอ่างมาโบกันบน องคุทธรูปเนาะมันยังบวชทะเลาะเนาะพี่น้องเป็นกำลังสร้างก้องกะบวแจ่งบวงามเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเนะาะภาพมันกะสีโบนิ่เพราะว่าตะบุญโบมีไม่กันสันนะ้นเนาะจับเอาแบบมมาาธรรมชาติพี่นอ้องเลยนี่เนาะยังยังอีกหลายอยู่เนาะถ้าว่ามีผู้ใดเนาะใจบุญใจศรัทธานะเนาะมออีแนว่ย่มงอีกวะนี่ย ม่นตกงใสเหมเนินเิโอ้เน่ี่ย้มพิ่นกะมาไทยยามคำเนาะกะอกซีมืดๆเนี่ยก้องกับบอยางงามบันไดพี่น้องเลยเพิ่นกะยังอยากได้มาโบกมาหยางเนาะ่ยังบบท่านได้โบกพี่น้องเลยยังมาตัวเติมเติมแทีว่าสั่นซะเพิ่นมาถ้าบ่า ผู้ใหญ่ใจดีคนใดเนาะถ้าว่ามีใจศรัทธาเนาะอยากมาบริจาคเป็นปูนเป็นยังกะมาบริจาคได้เด้อะนำใจเล็กมหน่อยๆเนาะสวยทำหมุญทำทานกันเนาะคุณแม่พี่นอ้องติดต่อกัทั้งซองสาบุนมากก็ได้สต่สบุนจะเป็นสะพานบุนญไห้เนาะแต่คุณยายใจดีผู้ใดสนใจเนาะนี่กับเพื่อนอยากมาโบก่อนทีวาวินพุทธลูกของเพื่อนเนาะยังมัท่านแลว้วพี่น้องเลย บนกับเได้ออกมาจ้าเถือวัดบานโคกบ่าไว้พี่น้องเลยยังพทัดแล้วภาพกับสีบนี่องเด้อซันยืดๆอยากพี่น้องขอโทษขอไว้ให้ลายเนาะ มาใส่นี่กะเบิดหลายวะนี่นี่อันั่นแหละวเลยรวมบัดทั้งมดทั้งห้องน้ำทั้งนั้นยันมดยเป็นต้นอ๋อรวมทั้งสองบ่นี่บิดก้เป็นต้นโอ้ด้่บน่พรอ้ยดวยังบอยงไอันบอบเบ่ หาก็ได้มาเนาะรวมรวมทั้งสองอย่างกับสีบิดประมาณเป็นโตูนพี่น้องเลยเป็นาะทั้งสองอย่างเนาะหนึ่งลายย่างเหาก็ได้มาวัดบ้านบาวตาเพื่อนเห็นแต่น้ำซองมาเห็นตัวจริงู้หฮงล้อโอ้ยพระนี่นี่เท้าอรีนี่นะนี่เห็นแต่ได้ซองเลยอมาเห็นตัวจริงหฮงล้อเนาะน้องบุ๊เดาหามันเถ่ามันโออะไรก็ม่มาวันนี้นะพากันแถาตลาดมือนีกเนาะก็เลยยังม่ได้ไปยังใดชอบ เ้าดิขนได้คิดจะไปทั้งใดมาก็ไปตามภาษาคือกันน่ะแหละบ้านน้องทงเนาะมาแต่บ้านน้องทงหมือก่อแล้วล่ะบ่เดไทยเพิ่นแต่ก็ได้ครึ่งนึ่งเมนคอยไปอัปเดตน้องเพิ่นแหละเนาะอ่าไปไกลเกินก็หั่นกลยากอีกก่อมื้อนี้แม่นฮะเมนเอฟซีเพิ่นก็จนเบื่อพวกนั้นจะไปหาแต่ผู้เก่าไรกันนะเต่มันแม่นๆๆไปทังใดกอมื้อนี้ ูแทบาาตโอ้ยเนาะสัุปโอ้ยพี <ant> <squishy>? ่น <genocide> ้องเลยอู้ย่องกับมีน่าฮาวด์มาบ้านเพิ่นหล่ะสิลาเมื่อได้บาต้าเลยคำเลยสวันดีเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพ่อกันไหมเด้อขอบใจลายๆเด้อเ้วยสวัสดีสู้ๆขอบใจขอบใจเจ้าเจ้าฝากซ่องนี่เด้อโดยโดยเขาเป็นกำลังใจเพี่นแน่จะได้ขอบใจเด้อ สบุนก็นได้มาหอดบ้านบาวตาเนาะได้มาเบงห้องหนามห้องอยางเพื่อนกวายังขาดลายย่างพี่น้องเลยถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคนใดเนาะอยากมาบริจาคที่วามาซอยเพิ่นอีกเนาะพุรลเล็กลน้อยเนาะเพิ่นก็นยังขาดอยู่ลายย่างพลดแล้าร่วมทั้งอันเฮ็ดห่หอง้นามทั้งอยียาง,ท,ง,ยางทั้งอันโบกโบกอียังบนพระพุทธรูปเพื่อนเนาะกะปูนกะสิร่วมอยู่เป็นตนนพ่ดร่วมแลละกะสิลายเติบเพื่อพี่น้องเลยจากมาหามเบงแล้วกะ สมุนกสิคอจบคิดไว้ซัำนี่เนาะพเม่พี่น้องเดี๋ยวไว้มือหนาเนาะฮะพบก,กันใหม่เนาะสุดท้ายนี่สบุญกับโบมี่ยังเด้อพเม่พี่น้องสมุนกะกาขอขอบุญขอบคุณพเม่พี่น้องเนาะแล้วก็ขอบุญขอบคุณเอฟซี FC, ทุกคนเนาะท่วา ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะสบุญกะขออวยใส้ให้พ่อใน้พ่อเม่พี่น้องจรงสุขภาพเข็มแ็งเนาะอายุดีไม่เฮงความเจ็บไง่าได้ความไข่บ่มหนีมีเด้อขอบุญขอบคุณเนาะสบุญกะขอการสบายๆดีคลิปหน้าพ่อกันหน่เนาะพ่อเม่พี่น้อง